สาธุ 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 กัตตวานากาธมุทรัง อิวังคาภินิยาเจนจายาทุตถวจนังชนกายมาเสสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตสสะภวตุเตชยมังคลานิด้วยเดชานุภาพของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นจอมมุนีได้ทรงชำนะนางจินจมานาเวกาที่ทำมารยาเสแสร้งกล่าวโทษพระองค์โดยผูกท่อนไม้กลมแนบเข้ากับท้องทำเป็นท้องมีครรภ์แก่ด้วยสมาธิวิธีในท่ามกลางประชุมชนนั้นขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่าน สาธุ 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 อนุโมทามิ